ทุกคนวันนี้เรามาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์จ้า ไปยกกระติกน้ำแข็งพ่อไปยกกระติกน้ำแข็งมาสิลูกไป บรรยากาศดีมากทุกคน ดูค่ะ คนบรรยากาศดีมาก วันนี้มาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์จ้า เห็นเด็กไหมคะ
โอ้ยเอาฟ้องมาคนเดียว ฉันจะฟ้องกันเล่นโนแม่ จะฟ้องเปล่า
เด็กน้อยเล่นน้ำเขื่อนค่ะทุกคน วิวดีมาก ดูค่ะวันนี้เรามาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ อันนี้ เรือเขาเอาไว้หาปลานะคะทุกคน นี่อุปกรณ์ของเขาแต่ไม่รู้น่าจะเป็น แหมั้งคะเนี่ยอยู่ในนี้นี่เห็นไหมคะเขาเตรียมที่จะลงเรือหาปลา ช่วงเย็นๆค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน สวย สวยมาก วันนี้อากาศดีค่ะทุกคน คนร้อนแล้วก็มาเล่นน้ำ สวยมากค่ะทุกคน อันนี้คือ หาดนนทันค่ะทุกคน หาดนนทัน สวยบรรยากาศดี อันนี้ก็เป็นวิวภูเขา มีนก โอ้ทุกคนสวยมาก อากาศบริสุทธิ์ค่ะ มีเด็กๆมาเล่นน้ำด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบ้านริมเขื่อน บ้านริมเขื่อน มันสวยมาก มีเรือด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเรือหางยาว ลูกชาย บอบบี้ บอบบี้ วันนี้บ๊อบบี้มาเที่ยวเขื่อนค่ะทุกคน
ไม่รู้ ยืนดูอยู่
เออ สวย นี่แม่กำลังถ่าย เอาลง YouTube อ่ะ
นี่ไหม
ทุกคนฮะ
ฮะ นี่
ไหน
นี่อะไรเนี่ย นั่นน่ะยืนอยู่
อ๋อ อ๋อ ก็แกไปแล้วรอบหนึ่งนี่
ใช่ ใช่เสื้ออูเสื้ออูนะ
เออนะ หมูไปนั่งกับเพื่อนสิปะ พี่พัวไปนั่ง เดี๋ยวหนูถ่ายวิดีโอแป๊บนึง ค่ะ สวยมากทุกคน รถเข้ามาเล่นน้ำ นี่ค่ะ สวยจริงๆ ในรถเราก็มีนะลูก สวยทุกคนสวยมาก สาวรถดำทุกคน ผู้สาวรถดำ นี่เป็นเรือเขาหาปลานะคะทุกคน สวยมากคน อากาศบริสุทธิ์มาก คนจ๋าวันนี้จะพามาชมทุ่งโดยตรงเลย เขื่อนอุบลรัตน์ค่ะทุกคน นี่เป็นบ้านเรือนไทย อยู่ริมน้ำค่ะทุกคน ดูน้ำท่วมเขาจะทำกำแพงแบบรอบบ้านนะคะทุกคน เพราะว่าเวลาน้ำมาจะท่วมหมดเลยค่ะ แถวนี้ ตอนนี้น้ำลดนะคะทุกคน น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ลดลงอยู่ค่ะ ดูนก นี่เขื่อน นี่เรือนะคะ เขาเตรียมไว้หาปลา นี่นะคะ เรือเขาไว้หาปลาค่ะทุกคน ดูอุปกรณ์การหาปลา คนในเรือ สวยมาก ทุกคน ว้าว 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 ดูทุกคน นี่ค่ะ วิดน้ำก่อนค่ะ วิดน้ำ สวย จุดๆ เลยค่ะ ชายฝั่ง วันนี้เรามาเที่ยวเขื่อนค่ะ วันนี้วันหยุดค่ะ ก็เลยมาพักผ่อน มานั่งดื่มอยู่ริมเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะทุกคน สวยมาก